อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยม ของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ สี่สิบ ปลุกตัวเอง พระจักรพรรดิไท่ชูแห่งราชวงศ์ซุ่ง ได้สุบินนิมิตหรือฝันไปในคืนหนึ่ง มีเทพเจ้าองค์หนึ่งปรากฏแล้วแนะนำให้พระองค์ปลุกความปรารถนาที่จะบรรลุธรรมขึ้นให้ได้ เช้าวันนั้นพระจักรพรรดิไท่ชูทรงนิมนต์พระอาจารย์ประจำราชสำนักมา แล้วตรัสถามว่า ฉันจะปลุกความปรารถนาบรรลุธรรมได้อย่างไร พระอาจารย์นิ่งไม่ตอบ คือตอบด้วยการไม่ตอบ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงสภาพปรุงแต่งในจิตของพระจักรพรรดิเองว่า ทรงมีความสับสนในพระทัย ด้วยคำถามเช่นนี้ เป็นคำถามไม่จำเป็นเลย ไม่มีคำตอบใดจะมาไขปัญหานี้ได้ พระองค์มีความปรารถนาจะบรรลุธรรมอยู่แล้ว กระทั่งเก็บเอาไปฝัน นี้เป็นสิ่งยืนยันถึงความปรารถนานั้น การเริ่มต้นเพื่อจะบรรลุธรรมไม่ได้อยู่ข้างนอกออกไปจากตัวเอง มันต้องเริ่มที่ตัวเอง สำรวจเข้าไปในจิตสำนึกแท้จริงของตนทันที ต้องเริ่มที่ตรงนี้เท่านั้นจึงค่อยสาวออกไปหาเหตุอันมีที่มาจากข้างนอกนั้นได้ นี่คือประเด็นสำคัญที่ภายนอกกับภายในจะขึ้นต่อกันและกัน สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องอยู่ซึ่งกันและกัน ความปรารถนาบรรลุธรรมนี้เป็นศรัทธาอันยิ่งที่ก่อให้เกิดวิริยะในทางปัญญาขึ้นมาได้ ถ้ามีแต่ศรัทธาล้วนๆ พลังของวิริยะไม่สาวไปสู่เหตุที่แท้จริง ก็จะนำไปสู่ความหลงไม่รู้จริงได้อีกเช่นกัน ความปรารถนาในธรรมนี้มีศัพท์ว่าธรรมกาโม ถ้าแปลอย่างชาวบ้านว่าความใคร่ในธรรม คำว่ากามหรือกาโมนี้แปลว่าความเพลิดเพลินยินดี ในสัมผัสถูกต้องตามทางประสาทสัมผัสทั้งหก คือหูตา จมูกลิ้นกายและใจ ความปรารถนาในธรรมคือธรรมกาโมนั้น ชื่อว่ายินดีในสัมผัสทางใจ จัดเป็นกามคุณชนิดหนึ่งได้เช่นกัน เมื่อมีความปรารถนาแล้วก็จะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าเพียรเพ่ง คือเฝ้าดูพฤติกรรมของจิตว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การเฝ้าดูหรือตามดูก็คือการที่มีสติความระลึกได้อยู่เสมอ มีสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ปล่อยให้การรับรู้หรือจิตตกเป็นเหยื่อให้ความเพลิดเพลินยินดีชักนำไปโน่นนี่อยู่ทุกขณะ นี่คืออาการที่จิตจักกำหนดสิ่งที่มากระทบทางสัมผัสทั้งหก ขณะเดียวกันก็ได้รู้ด้วยว่าสิ่งทั้งหลายภายนอกนั้น เป็นตัวก่อรูปขึ้นในจิต หรือเป็นตัวกำหนดจิตอยู่ตลอดเวลาด้วย จากนี้ก็จะตามดูความคิดหรืออาการที่จิตปรุงขึ้นเป็นความคิดว่ามันมีมาได้อย่างไร เช่น ความคิดเรื่องภาษีดอกเบี้ยเงินฝากที่กำลังเป็นปัญหาโต้แย้งกันอยู่ ทั้งนักการธนาคารและนักวิชาการว่าเป็นธรรมหรือไม่ ยกเลิกหรือไม่ ผลกระทบต่ออะไรอีกร้อยแปดจะเป็นอย่างไร ทั้งหลายเหล่านี้มีที่มาจากอะไร ถามว่าถ้าไม่มีเงินฝากอยู่ ดอกเบี้ยจะมีไหม ตอบว่าไม่มี และถ้าไม่มีดอกเบี้ย ภาษีจะมีไหม ก็ไม่มีอีก ดังนั้นภาษีมีเพราะดอกเบี้ยมี ดอกเบี้ยมีเพราะเงินฝากมี เงินฝากมีเพราะธนาคารมี ธนาคารมีเพราะการเงิน เป็นธุรกิจชนิดหนึ่งซึ่งจำเป็นต้องมีในโลกของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะทุนนิยมหรือสังคมนิยม ที่ว่ามานี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเพราะมันมีสิ่งนั้นอยู่ สิ่งนี้จึงมี หมายความว่ามันต้องมีสิ่งหนึ่งซึ่งดำรงอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว จะโดยความจำเป็นหรือไม่ก็ตาม มีอยู่ก่อนแล้ว ความคิดของคนจึงมีขึ้น หรือจึงก่อขึ้นจากสิ่งนั้นๆ สรรพสิ่งหรือสิ่งทั้งหลายจึงเป็นฐานที่ตั้งของความคิด และจากความคิดก็สามารถแบ่งเป็นการกระทำสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาอีกได้เช่นกัน การหวนกลับมาตั้งต้นที่จิต เพื่อกระทำจิตให้เป็นจิตสำนึกที่ถูกต้องนี่แหละ เป็นเคล็ดวิธีหรือวิถีแห่งธรรมในพระพุทธศาสนา คำถามของพระจักรพรรดิตามเรื่องข้างต้น เผยให้เห็นความคิดแบ่งแยก ความปรารถนาออกจากตัวเอง ว่าเป็นคนละส่วนกัน คือทรงคิดว่าความปรารถนาที่จะบรรลุธรรมนั้นเป็นเสมือนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายนอก เป็นสิ่งหรือที่ที่จะต้องค้นหาแสวงหาให้พบให้ได้ ความคิดเช่นนี้ได้เผยสภาพอันสับสนภายในใจของพระองค์เองว่ายังยึดมั่นอยู่กับตัวเองอย่างผิดๆ ก็เหมือนกับความยึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคลมากกว่าหลักการที่มาจากความคิดที่ถูกต้องนั่นเอง เช่นคิดว่าใครจะมาเป็นนายกถ้าผิดไปจากท่านเกรียงศักดิ์ อาจารย์คึกฤทธิ์หรือคุณเปรม จนดูเหมือนว่าเมืองไทยมีคนสามารถอยู่ไม่กี่คนเท่านี้ ดูช่างยากจนเสียกระไรเลย ทำไมไม่คิดบ้างว่าใครก็ได้ที่สามารถเป็นตัวแทนความคิดที่ถูกต้องของคนส่วนใหญ่ได้ คนนั้นก็เป็นผู้บริหารงานเพื่อคนส่วนใหญ่นั้นได้ จากหลักการเช่นนี้ก็จะนำไปสู่วิธีการประชาธิปไตย คือระดมความคิดที่ถูกต้องของคนทั้งหมดออกมาให้ได้อย่างมีระเบียบ และมีขั้นตอน ไม่ใช่ไปยึดว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งเท่านั้น ใครพูดผิดหูก็ฆ่ามันเสีย ต้องหันมาเริ่มที่การสำรวจตัวเอง ค้นหาให้พบว่าถูกกำหนดอยู่อย่างไร โดยอะไร และเราจะกำหนดความคิดที่ถูกต้องได้อย่างไรให้ได้เท่านั้น จากเรื่องข้างต้น พระจักรพรรดิทรงสับสนเสียเองอย่างนี้ พระอาจารย์ท่านต้องนิ่งเสียเท่านั้น คือตอบคำถามด้วยการไม่ตอบ เตือนให้รู้ตัวเสียบ้าง พระจันทร์เต็มดวง กระท่อมโกโรโกโสของฉัน ก็เป็นดังที่เธอแลเห็น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์